สวัสดีทักทายยามมื้อเช้าค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายพรสิริสิพามาเข้าสวนหมากถั่วเด้อค่ะเด้อ สิพามาอัปเดตหมากถั่วฝักยาวอันข้างเฮือนให้เบิ่งพี่น้อง กำลังเป็นหน่วยหมากอย่างดกเลยค่ะ หมากถั่ว หมากถั่ว ถั่วฝักยาวข้างรั้วบ้านค่ะ ดอกก็หลายหลายพี่น้อง ฝนตกใส่อันสดชื่นหมากอย่างคักเลย หมากถั่ว หมากถั่วก็งามงาม เบิ่งแหน่ ห้อยโอนโตนเอ็นเตนอยู่พี่น้อง กินนำก็บ่ทันละ สิแม่นได้ขายคือใดบุบาดนี้ <laughs> ดกคัก ปลูกไว้ข้างเฮือนพี่น้อง เบิ่งแหน่ ผู้ใดสิว่าสิดกปานนี้เนาะ ปลูกไว้แต่พอได้กินหนึ่งแน่นี่ค่ะ ผลออกมาผลผลิตเพิ่นออกหลายหลายหน่วยก็ดกดก เบิ่งแหน่ ย่อยยำยางอยู่ มาเด้อ มาเก็บหมากถั่วไปตำนำกัน นี่แหละค่ะ ผลผลิตจากการปลูกขยันอดทนแล้วก็ใส่ใจของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิได้ผลผลิตที่น่าพอใจ เกินคาดพี่น้อง เกินคาด จะแม่นข้อยดีใจกับหมากถั่ว เป้อ มาดกคักแท้ ว่าสิปลูกไว้ถ้ากิน มันสิได้ขายซะบ่พี่น้อง ย่อยยำยางอยู่พุ้นน่ะ เห็นบ่ เป้อ บ่แม่นข้อยเว้าโพดเด้ สิพามาเข้าสวนหมากถั่ว สิพามาเก็บหมากถั่วพี่น้อง เก็บหมากถั่วไปไว้ถ้าตำเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าตำ ถ้าผัด ถ้าแกงส้มพี่น้อง มาเด้อ ผู้ใดบ่มีหมากถั่วมาเก็บหมากถั่วนำกัน มาเก็บหมากถั่วไปตำค่ะพี่น้อง ดอกก็งามงาม เบิ่ง ยายพรสิริสิถ่ายให้เบิ่ง นี่ค่ะดอกหมากถั่ว งามบ่หมู่เจ้าว่า ยายพรสิริมักปลูกเด้อพี่น้อง มักปลูก มักถั่ว ปลูกทุกอย่างที่กินได้เนาะพี่น้องเนาะ ประหยัดรายได้ เซฟรายจ่ายของเฮาเนาะพี่น้อง โอ้ย จะแม่นดกคักดกแน่ซั่นเด้ข้อยว่า ปลูกเล่นๆ ยังได้คือได้ย่อยยำยางอยู่ เห็นพื้นที่หม่องข้างเฮือนว่างเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีแนวเฮ็ด ข้อยก็เลยปลูกหมากถั่วลองเบิ่งว่าซั่น หาพอได้กินว่าซั่น ผิดคาดพี่น้อง <laughs> สิได้ขายพร้อมคือใดบุข้อย ปลูกของก็คือกันล่ะพี่น้อง ปลูกผักปลูกหยังคือกัน คือจั่งเฮาเฮ็ดคลิปล่ะค่ะ เฮาต้องใส่ใจนะพี่น้องเนาะ เฮาต้องใส่ใจดูแลค่ะ ต้องมาเบิ่งว่ามีวัชพืชหรือว่ามีศัตรูเพิ่นบ่ เฮาก็ต้องเอาออกแล้วพี่น้องเนาะ เฮ็ดคลิปเฮาคือกัน เฮาต้องพัฒนาคอนเทนต์เฮาไปเรื่อยๆ พี่น้อง อันนี้ยอดวิวบ่ดี เฮาก็เปลี่ยนใหม่นะพี่น้องเนาะ หาคอนเทนต์ไปเรื่อยๆ ค่ะ คอนเทนต์อยู่รอบตัวเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้พามาเด็ดใบเพิ่นออกพี่น้อง ใบหลายๆ ก็บ่ดีพี่น้อง แมงไม้หรือว่าหนอนเพิ่นก็สิเข้ามาซนมาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ยามเพิ่นก็สิไปกัดหมากถั่วเฮาเนาะพี่น้อง ทำลายผลผลิตเฮา ก็ต้องมาหมั่นดูแล มาหมั่นใส่ใจนะพี่น้อง เฮาปลูกแล้วได้ผลผลิตแล้ว เฮาก็ต้องมาดูแลอีกพี่น้อง คือกันล่ะกับเฮาเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดคลิปผ่านเครื่องไม้เครื่องมือมาแล้ว เฮาก็ต้องมาเฮ็ดคอนเทนต์ เฮ็ดจั่งใดสิได้เงินเพิ่นพี่น้อง ก็ต้องมาใส่ใจมาพัฒนาฝีมือเจ้าของค่ะ พัฒนาไปเรื่อยๆ เด้อค่ะเด้อ สู้ๆ ไปเรื่อยๆ ค่ะ คือกันล่ะกับยายพรสิริตอนนี้ยายพรสิริก็กำลังหามื้อละเส้นสองเส้นไปเนาะพี่น้องเนาะ มักมาทางนี้แล้วก็ต้องเฮ็ดให้มันถึงที่สุดนะพี่น้อง อันใดก็บ่ยากเกินความสามารถของเฮาเนาะพี่น้องเนาะถ้าเฮาขยันอดทนตั้งใจและมุ่งมั่นนะพี่น้องเนาะ เฮามักอันใดเฮาก็เฮ็ดอันนั้นนะพี่น้อง คอนเทนต์อยู่รอบโตค่ะพี่น้องบ่ต้องคิดยากค่ะ มื้อนี้ยายพรสิริก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง โอ้เลยเวลามาหลายแล้วตอนนี้ <laughs> เลย3 นาทีมาแล้ว พามาถ่ายเบิ่งสวนมักถั่วอัปเดตสวนมักถั่วให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็น ข้างเฮียนพี่น้องบ่ได้ไปถ่ายอีกข้างนึงให้เบิ่งค่ะ เดี๋ยวมื้อหน้าสิไปอัปเดตอีกข้างนึงเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายพรสิรินำเด้อค่ะเด้อ พ้อกันสุผู้สุคนค่ะ มาเด้อมาเก็บบักถั่วนำกันค่ะเช้านี้ก็มีหยังหลายค่ะ มาหาเลาะเข้าสวนมาหาเก็บบักถั่วไปไว้ถ้าตำค่ะพ้อกัน คลิปใหม่เด้อค่ะเด้อจังใดก็เป็นแรงอกแรงใจให้สุผู้สุคนค่ะสู้ๆไปนำกันนะคะเด้อสวัสดีค่ะ บักถั่วข่อยงามบ่ งามงามข่อยละซ่อนบักถั่วข่อยเบิ่งแหน่ ย่อยยำยางอยู่ค่ะ ถั่วฝักยาวค่ะถั่วฝักยาว